พอเดินเข้ามาคราวนี้เขาไม่ได้มานอนข้างๆแล้วคลานมาบนเตียงคลานมาบนเตียงแล้วก็ขึ้นมาบนตัวของคุณอิด แล้วเหมือนพยายามแบบจับผ้าห่มอะดึงผ้าห่มมาให้คุณอิดเห็นหน้าแล้วคุณอิดบอกว่ากูพยายามหลับตาแล้วกูหลับตาไม่ได้สิ่งที่กูเห็นนะคือ ใช่แฟนเก่ากูจริงๆด้วยแต่สภาพคือแบบคือเละดูไม่ได้อะแล้วเขาตะโกนใส่หน้ากูว่ามึงทิ้งกูทำไม มึงทิ้งกูทำไม สวัสดีครับทุกคนกำลังอยู่กับรายการคืนนี้มีเรื่องเล่านะครับกับผมเบิร์ดพาหลอนนะครับเรื่องราววันนี้นะทุกคนเป็นเรื่องของคุณจำครับผมไปอ่านเจอในเน็ตมาเป็นเรื่องสั้นๆที่หลอนมากๆครับทุกคนถ้าความหลอนอะผมให้เต็ม10เลยครับเรื่องนี้ก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดคอมเมนต์และเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และรับชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คุณจำเขาได้เล่าว่าเขาอะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่ออิดและแฟนของอิดเนี่ยชื่อสาสองคนเนี่ยเขาก็รู้จักเพราะว่าอยู่ที่ทำงานเดียวกันแต่มีวันหนึ่งอะคุณอิดอะเขาเข้ามาปรึกษาคุณจำคุณอิดบอกว่าจำเองเชื่อเรื่องผีป่าวะคุณจำก็มีอะไรวะเชื่อเชื่อเดี๋ยวกูจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังแล้วมึงช่วยกูหน่อยคุณอิดเล่าว่านอนตอนกลางคืนอ่ะเขานอนคนเดียวนะเพราะว่าแฟนเขาอะเข้ากะไม่ตรงกันคุณอิดอะนอนกลางคืนคนเดียวและเล่าว่ามีอยู่คืนหนึ่งอะมีคนมาเคาะห้องตอนดึกเขาก็ลุกไปส่องตาแมวดูปรากฏว่าเป็นผู้หญิงยืนก้มหน้าอยู่เขาก็ไม่รู้ว่าใครเขาเลยเปิดประตูไปไม่มีคนเขาก็ใครมาแกล้งก็เลยกลับไปนอนสักพักหนึ่งเคาะอีกก็เลยไปส่องตาแมวอีกเป็นผู้หญิงคนเดินก้มหน้าอยู่ไม่เห็นหน้าก้มหน้าอยู่แล้วก็เปิดอีกไม่เจออีกไม่เจอใครยืนอยู่หน้าประตูก็เลยกลับมานอนรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วนอนได้สักพักหนึ่งพอกำลังจะหลับๆได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ตรงระเบียงก็เลยเดินไปดูไม่ได้เปิดไฟนะเดินไปดูเลยปรากฏว่าเห็นเป็นเงาผู้หญิงละเพราะว่ามีผมยาวเหมือนพยายามกำลังจะเปิดระเบียงเข้ามาในห้องเขาเห็นเท่านั้นแหละบอกไม่ใช่แล้วโดนแล้วเขาเลยรีบไปนอนแล้วก็คุมโปงในขณะที่เขาคุมโปงอยู่อะ เขาได้ยินเสียงประตูมันถูกเปิดประตูที่ระเบียงอะแล้วก็มีเสียงเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาที่เตียงแล้วก็นอนลงบนเตียงเขารู้สึกได้เพราะว่าเตียงมันยุบลงไปด้วยและผู้หญิงคนนั้นก็ซิบข้างหูว่าพี่ แค่ครั้งเดียว และเขาก็คุมโปงนอนกลัวได้ยินเสียงแล้วก็คุมโปงคุมโปงจนเขาหลับไปคุณอิดบอกว่าเจอแบบเนี้ยทุกคืนจนเขาไม่ได้นอนคุณจำบอกว่าดูเหมือนจะไม่ได้นอนจริงๆเพราะว่าตาดำแบบโซมากเลยเขาก็เลยมาปรึกษาว่าจะเอาไงดีวะคุณจำก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องไปหาพระแล้วแบบเนี้ยก็เลยไปหาพระที่อยู่แถวๆใกล้ๆแถวนั้นโดยคุณอิดอ่ะเขาไม่บอกแฟนเขาเลยนะว่าเขาเจออะไรอ่ะเขาไม่บอกเลยเพราะว่าเขากลัวแฟนจะกลัวและนอนอยู่คนเดียวไม่ได้เขาก็เลยไปหาพระกับคุณจำนัดวันกันแล้วก็ไปหาพอไปหาพระพระบอกว่าโยมโยมเคยสัญญาอะไรกับใครไว้หรือเปล่าลองนึกดีๆคุณอิดก็นึกแล้วนึกอีกนึกไม่ออกจนขอตัวจากพระกลับมานึกช่วงขณะขับรถอยู่คุณอิดอยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าเออว่ะจำกูเล่าอะไรให้ฟังก่อนที่กูจะมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยที่เดียวกับมึงเนี่ยย้อนกลับไปประมาณ 2-3 ปีเนี่ยกูเคยมีแฟนอยู่ที่ต่างจังหวัดคนหนึ่งแถวๆบ้านกูนี่แหละแล้วกูเคยสัญญากับเขาว่าถ้ากูแบบมีเงินแล้วสักก้อนหนึ่งเนี่ยกูจะกลับไปหาเขาแต่ปรากฏกูไม่ได้กลับไปหาเขากูก็เลยมีสาอยู่ทุกวันเนี้ยแล้วกูก็บล็อกการติดต่อทุกอย่างเพื่อไม่ให้เขาติดต่อมาได้แต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยพี่สาวเขาอะแชทมาทาง Facebook ไม่รู้เขารู้ได้ไงแต่เขาทักแชทมาแล้วบอกว่าแฟนกูที่อยู่ทางนู้นอะเสียชีวิตแล้วผูกคอตายและทิ้งจดหมายไว้เหมือนประมาณว่าเสียใจว่าคุณอิดอะไม่กลับไปหาเขาเขาเลยตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นคุณอิดก็เลยต้องใช่แน่ๆเลยว่ะต้องเป็นแฟนเก่าเขาแน่ๆที่มาหาเขาทุกคืนเลยอะคุณจำก็เลยบอกเป็นไปได้หลังจากนั้นเขาก็แยกย้ายกันอิดอะเล่าให้ฟังว่าคืนที่กลับจากไปวัดอะเขาก็เจออีกแต่ครั้งเนี้ยเจอหนักกว่าเดิมครั้งนี้ไม่เคาะประตูเข้ามาเลยเขารู้แล้วว่าเป็นอะไรอ่ะเขาก็เลยคุมโปงแล้วก็ได้ยินเสียงเดินเข้ามาพอเดินเข้ามาคราวนี้เขาไม่ได้มานอนข้างๆแล้วคานมาบนเตียงคานมาบนเตียงแล้วก็ขึ้นมาบนตัวของคุณอิด แล้วเหมือนพยายามแบบจับผ้าห่มอ่ะดึงผ้าห่มมาให้คุณอิดเห็นหน้าแล้วคุณอิดบอกว่ากูพยายามหลับตาแล้วกูหลับตาไม่ได้สิ่งที่กูเห็นนะคือ ใช่แฟนเก่ากูจริงๆด้วยแต่สภาพคือแบบคือเละดูไม่ได้อ่ะแล้วเขาตะโกนใส่หน้ากูว่ามึงทิ้งกูทำไม มึงทิ้งกูทำไมจนคุณอิดบอกช็อกไปสลบจนถึงตอนเช้าแฟนเขากลับมาแล้วเห็นว่าสลบอยู่ก็เลยพาไปโรงพยาบาลคุณอิดก็ตัดสินใจเล่าทุกอย่างที่เขาเจอให้สาฟังทุกอย่างเลยทั้งเรื่องแฟนเก่าเขาด้วยแล้วก็เรื่องที่เจอด้วยจนแฟนเขาอะรับไม่ได้กับสิ่งที่อิดทำผลสุดท้ายเขาก็เลิกกันแล้วคุณจำเล่าว่าหลังจากที่เล่าเรื่องสุดท้ายมาให้ฟังเนี่ยเขาก็ไม่เจออิดอีกเลยเขาก็ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงกลับไปที่หอคุณอิดก็ไม่อยู่แล้วไม่ส่งข่าวอะไรเลยสักอย่างไม่บอกอะไรเพื่อนเลยอยู่ๆก็หายไปเลยเป็นเรื่องสั้นๆแค่นี้ครับจากคุณจำโอ้โหเป็นไงทุกคน10 เต็ม 10ไหมเรื่องนี้โคตรน่ากลัวเลยแฟนเก่าโอเคครับทุกคนเป็นเรื่องสั้นๆนะครับก่อนออกไปฝากกดติดตามฝากกดไลค์และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมไปก่อนกลัว